ทูมาดามทีวีภูมิใจเสนอ เฮฮาหน้าจอ
เฮ้ยวันนี้ได้เงินมาเยอะเลยล่ะแก
ใช่
แม่ให้มาเยอะเลยแต่ก่อนที่แกจะไปซื้ออะไรอ่ะฉันว่าแกไปซื้อชุดนักเรียนใหม่เถอะ
โอ้ยฉันซื้อมาเผื่อโตแม่ฉันซื้อมาเผื่อโต
ตัวใหญ่กว่าแน่เลย เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วย
เข้าใจไหม
อ้าวมาแล้วจ้ะเด็กๆวันนี้ของเล่นลงเต็มไปหมดเล
เฮ้ย เฮ้ยของเล่นลงเยอะเลยโอ้ย
ย
วันนี้มีอะไรมานำเสนอจ๊ะแม่
แกขันไม้ขันมือ
แน่นอนจะต้องโยโย่
โอ้
ไป
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เออโยโย่มันต้องขึ้นและลงไม่ใช่หรอ
มันเป็นโยโย่วิเศษตอนกลางคืนมันจะเรืองแสงได้จ้า
เฮ้ยว้าวอ่ะ
อะไรหนูสนใจหนูเอาอันนึงค่ะ
เอาไปเลยจ้าเอาไปมัดต่อด้วยนะ
เออ
ไม่พอหรอกจ้า
ทำงาน
โอเค
อืม
บ๊ายบายนะคะแม่ค่ะ
อะไรดีนะ
เอาอะไรจ้าหนูน้อย
ผมเอาลูกแก้วอันนึงอะค่ะ
โอเคเลยจ้า ไม่พอจ้า ไม่พอหรอกจ้า โอเคเลย เฮ้ย เงิน
อะไร อะไรเงินอะไร
มือข้างนั้นกำอะไรไว้อยู่
อ๋ออ๋ออ๋อเนี่ยเหรออันนี้ฟันไงฟัน
บ้านไงเท่าไหร่จ้าเอามาเลยจ้า
เออ เอาเอาต้องจ่ายด้วยเหรอนึกว่าจะทดสอบสายตาเฉยๆไม่ได้จะกักใจโกงใจโกงอะไรหรอก
โอเคงั้นไม่ต้องถอนนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆแล้วไม่เจอกันนะพรุ่งนี้เนี่ยหนูเดี๋ยวพี่มีของเล่นให้เต็มไปหมดเลยโอเคนะ
อะไรเนี่ยโอ้
ขอบคุณจ้า
เจ้าเด็กพวกนี้นี่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าห้ามซื้อของหน้าโรงเรียนเดี๋ยวจะต้องโดนทำโทษแน่ๆ
ได้ของเล่นแต่เช้าเลยอ่ะดีว่ะ
มาและพ่อตัวดีแอบเห็นซื้อของแล้วชัดเดี๋ยวคนต้องเจอแน่ๆ
ตาย ตายแล้ว เอา
ทำอะไรอ่ะ ฮะ เมื่อกี้แอบเห็นซื้ออะไรมา หันหลังดีๆเออ เอ๊ะทำไมไม่มี ทำไมไม่มีแล้วนี่ปากอมอะไรไว้
วันนี้ผมกินข้าว
โอ้โห นี่รีบมากเลยนะรีบจน
กินข้าว
ออกจากบ้านเนี่ยเคี้ยวไม่หมด
ก็รีบมามาสายอ่ะคุณครูครับอืม
อืม อ่ะอ่ะไป
แล้วครับคุณครูครับ
พลาดไปได้ยังไง รายที่สองของฉันมาแล้ว สวัสดีจ้ะ อืม วันนี้ท่าทางเป็นเด็กหัวสูงนะเนี่ย
อ่าอ่าคือ คือได้แรงบันดาลใจมาจากผออะค่ะ
สงสัยท่าทางอากาศจะร้อน ผมมันเผ้าผมเผ้ามันปิดหน้าใช่ไหมคะ ถึงรวบสูงตึงเป๊ะขนาดนี้
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อืม หนูไปได้ยังอะคะ
ยังค่ะ หันหลังมาตรวจกระเป๋าก่อนค่ะ ต้องเจออะไรดีๆในกระเป๋าเธอแน่ๆเลย ทำไมไม่มีอ่ะ เมื่อเช้าก็ยังมี โอ๊ย อ่ะไปไปไปเข้าเรียน หาอะไรไม่เจอเลย สวัสดีก่อนสิคะ
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
เสร็จฉันแน่
สวัสดีค่ะคุณครู
ซื้อไปทำอะไรมาครับเนี่ย เด็กชายกาย
อืม พอดีผมลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้าน ผมก็เลย มัดเอาไว้จะได้ไม่หาย
อ๋อ ครูนึกว่าเป็นก้อนติ่งก้อนเนื้ออะไรซะอีก
ไม่ใช่ค่ะ
อืม มัดมาซะเยอะขนาดนี้เนี่ย ท่าทางจะฐานะดีนะเนี่ย อ่ะ ขอคุณครูตรวจกระเป๋าซะก่อนสิ ต้องเจออะไรดีๆ
ไปได้ยังคะ
อืม ไปได้ รีบเข้าห้องเรียน นักเรียนทุกคนคะวันนี้นะ คุณครูมีข่าวดีมาบอกค่ะ
ยกเลิกค่ะใช่ไหมเย้
อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งดีใจไป ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วข่าวดีอะไรเหรอคะ
อ๋อ วันนี้นะคะ จะมีพยาบาลมาตรวจสุขภาพของนักเรียนทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นขอความกรุณานักเรียนทุกคนนะคะ เอาของมีค่าเนี่ยใส่ตะกร้าใบนี้ไว้นะคะ แล้วก็เด็กหญิงเกรซคะ ผมที่มันเป็นกระบังอันฟูฟ่องของเธอเนี่ย วันนี้คุณครูขอความกรุณากรุณาทำลง ให้มันฟีบหน่อยนะคะ ส่วนเด็กชายอิน วันนี้เนื่องจากพี่พยาบาลเข้ามาตรวจสุขภาพนะคะ รวมถึงการตรวจช่องปากของทุกคนด้วย เพราะฉะนั้นเธอกินข้าวหมดหรือยังคะ
ลงนะครับเต็มปากเลยครับ
โอ๊ยเคี้ยวตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าที่เจอกันยันตอนนี้แปดโมงแล้ว กินควายเข้าไปทั้งตัวหรือไงคะ
นั่นแหละครับควายเข้าไปครับอืม
อ๋อแต่หนูเอาออกมาได้จริงๆนะคะ หนูเป็นเหา
เป็นเหา เป็นเหา เป็นเหาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการวัดส่วนสูงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่รอดค่ะ
โอ้
เดี๋ยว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  ก็บอกแล้วไงคะว่า กฎก็ต้องเป็นกฎ ของเล่นก็มีไว้เล่นที่บ้านยังจะซื้อมาเล่นที่โรงเรียนอีก
สนามเด็กเล่นก็เล่นได้ครับคุณครู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กชายอินวอนโดนตีแล้วเออ เข้าใจไหมคะว่ากฎระเบียบทุกคนก็ต้องเคารพ คุณครูสั่งห้ามอะไรก็ต้องเป็นแบบนั้น ถ้ามาทำผิดกันแบบนี้ดูสิเนี่ยเสียเวลาเรียนพอดีต้องมานั่งอบรมอะไรก็ไม่รู้กันตั้งแต่เช้า เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
ก้มหน้าข้างชิดอก สำนึกซะ แล้วคราวหลังอย่าทำอีกนะ เข้าใจยังคะ
เข้าใจครับ
ดีมาก อ่า โอเค แล้วติดตามความสนุกกับเฮฮาหน้าจอในตอนถัดไปนะจ๊ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย